เช้าวันที่สี่ที่ฟุกุโอกะนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่โมจิโกะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการใช้ เจ อาร์ Northern Kyushu Pass แล้วนะคะ วันนี้เราเดินทางด้วย Limited Express Sonic ขบวนสีน้ำเงินขบวนนี้เลยค่ะ รถไฟขบวนนี้นะคะ จะวิ่งระหว่างสถานีฮากาตะถึงสถานีโออิตะ แต่ว่าเราจะลงระหว่างทางนะคะ ก็คือเราจะลงที่สถานีโคคุระ และต่อ Local Line ไปลงที่สถานีโมจิโกะค่ะสำหรับรถไฟ Limited Express Sonic นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ซีรีส์ ก็คือซีรีส์ แปดแปดสาม กับซีรีส์ แปดแปดห้า นะคะ ซึ่งซีรีส์ แปดแปดห้า จะเป็นขบวนที่ใหม่กว่า ส่วนเช้าวันนี้เราได้เป็นขบวนซีรีส์ แปดแปดสาม นะคะ ตู้ Non Reserve Seat ก็จะอยู่ที่ตู้ ห้าถึงเจ็ด ค่ะ จากประสบการณ์ที่ได้นั่ง สอง ซีรีส์มาแล้วนะคะ ส่วนตัวเราชอบซีรีส์ แปดแปดสาม มากกว่า ถึงจะเป็นขบวนที่เก่ากว่า แต่ว่าที่นั่งมันนั่งสบายกว่านะคะวันนี้ก็เป็นวันแรกในทริปฟุกุโอกะ ห้า วันของเราเลยนะคะ ที่ฝนไม่ตก ถ้าใครได้ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ จะเห็นว่าคลิปก่อนๆเนี่ย ท้องฟ้ามันครึ้มๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีแดดเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่สี่ของวิดีโออาจจะสวยเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าแดดออกแล้วค่ะเรามาถึงที่สถานีโคคุระตอน แปดโมงตรงนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนสายรถไฟเพื่อนั่งจากโคคุระไปลงที่สถานีโมจิโกะนะคะ ก็จะใช้เวลาอีกประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แค่เดินออกมาจากรถไฟนะคะ ก็สัมผัสได้ถึงความเป็นโมจิโกะเรโทรของที่นี่แล้วค่ะ สถานีรถไฟมีความวินเทจมากๆ แล้วก็มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมยุโรปแบบชัดสุดๆเลย เขาบอกว่าสถานีรถไฟของที่นี่นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอเรเนซองส์ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากสถานีรถไฟของประเทศอิตาลีค่ะ ขอมาแวะสตาร์บัคก่อนเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ในอดีตเคยเป็น waiting room ที่ถูกใช้ในยุคโชวะ โดย Starbucks สาขานี้นะคะ มีคอนเซปต์คือการเป็น storyteller ในการบอกเล่าเรื่องราวในอดีตของคิตะคิวชูนั่นเองค่ะ เราจะข้ามถนนตรงนี้เพื่อไปที่ท่าเรือข้ามฟากนะคะ อันนี้คือวิธีการกดตั๋วเรือข้ามฟากเพื่อไปตลาดปลา Karato นะคะ เราจะกดเป็น round trip สำหรับผู้ใหญ่สองคนเลยนะ ใช้ตั๋วสองใบไปกลับสำหรับหนึ่งคนนะคะ ก็จะได้ตั๋วออกมาทั้งหมดสี่ใบในราคา หนึ่งพันหกร้อย เยนค่ะ ท่าเรือที่จะไปตลาดปลา Karato จะอยู่ทางฝั่งซ้ายนะคะ วันนี้แดดออกแต่ว่าลมแรงมากๆเลยนะคะ ยืนรอเรือตรงนี้ก็คือหนาวสุดๆ ลมแรงมาก ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะ แนะนำว่าให้รวบผมหรือว่าถักเปียมาให้เรียบร้อยเลยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยผมมาเนี่ย ผมกระเซิงแน่นอน นี่นะคะ เรือข้ามฟากไปตลาดปลา Karato ถ่ายให้ดูแบบชัดๆเลยนะ เราว่าเรือดูดีมากๆ แล้วก็ลำค่อนข้างใหญ่เลยนะ ไม่น่ากลัวเลย อันนี้เป็นเรือรอบ แปดโมงห้าสิบ นะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ด้านในเรือก็ดูดีมากๆ แล้วก็ที่นั่งนั่งสบายด้วย เดี๋ยวขอพูดถึงเรือข้ามฟากนิดนึงนะคะ เรือข้ามฟากลำนี้นะคะ คือคันมงเฟอร์รี่ ก็คือเรือข้ามช่องแคบคันมงจากฝั่งโมจิโกะไปถึงฝั่งชิโมโนเซกิจังหวัดยามากุจิ ซึ่งจะใช้เวลาโดยสารประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตอนแรกเราก็แอบกังวลเหมือนกันนะคะ ว่ามานั่งเรือข้ามฟากจะน่ากลัวไหม แต่พอมานั่งจริงๆ คือใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเองค่ะ แล้วระหว่างทางวิวก็สวยมากๆ นั่งดูวิวไปเพลินๆแป๊บๆก็ถึงแล้วค่ะ ไม่น่ากลัวเลย นี่นะคะเห็นตลาดปลา Karato แล้ว จะบอกว่าตลาดปลา Karato เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เราตั้งตารอคอยตั้งแต่วันแรกที่มาถึงฟุกุโอกะเลยนะคะ เป็นที่ที่อยากมามากๆ แล้วพอมาถึงก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เดี๋ยวตามไปดูในตลาดปลากันว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะคะปลาปักเป้าสัญลักษณ์ของเมือง Shimonoseki แล้วก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูในตลาดปลา Karato นะคะว่ามีอะไรขายบ้าง ช่วงที่เรามาถึงคือเขากำลังตั้งร้านอยู่นะคะ ยังไม่เปิดให้ซื้อนะ ขอแชร์ทริคให้ทุกคนเล็กน้อยนะคะ จากประสบการณ์ตรง ก็คือตลาดที่นี่เขาจะเริ่มขายพร้อมกันตอนเวลา เก้าโมงครึ่งนะคะ แนะนำให้ทุกคนไปถึงตลาดก่อนเวลา เก้าโมงครึ่งนะ แล้วก็เดิน survey ดูว่าอยากจะกินร้านไหนเล็งๆไว้เลย แล้วก็พอเวลาใกล้ๆ เก้าโมงครึ่งให้รีบไปต่อคิวที่หน้าร้านไว้เลยนะคะ เพราะว่าตอนใกล้ๆช่วงเก้าครึ่งเนี่ยคนจะเริ่มมาต่อคิวและคิวก็จะเริ่มยาวแล้วแล้วก็อีกหนึ่งข้อดีถ้าเรามาถึงตลาดเร็วนะคะ ของจะยังครบอยู่แล้วก็เราจะสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราอยากจะทานร้านไหน คือเวลา เก้าโมงครึ่งเขาจะมีเสียงสัญญาณให้ทุกร้านเริ่มขายพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นของก็จะเริ่มทยอยหมดเร็วมากๆเลยนะคลิปที่ถ่ายซูชิกับปลาดิบมาอาจจะเยอะหน่อยนะคะทุกคน คืออยากเก็บเอาไว้ดูแล้วก็เอาไว้ฟินเองนะคะ ฟีลลิ่งตอนที่เดินอยู่ที่ตลาดคือมีความสุขมาก แค่ได้เห็นซูชิเห็นปลาดิบเยอะๆก็คือมีความสุขแล้วนะคะ ปลื้มปิ่มแบบฟินมากเวอร์ อยากจะยกตลาดปลามาไว้ที่บ้านเลยอันนี้คือวาฬชุบแป้งทอดนะคะ นี่นะคะ ซาชิมิปลาปักเป้า แต่ว่าเรายังทำใจไม่ได้ยังไม่กล้ากินนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนที่ทุกร้านเริ่มขายนะคะ คนเยอะมาก นี่นะคะ ซูชิที่เราซื้อมาวันนี้ คือเราเป็นคิวแรกๆเลยนะ ก็เลยซื้อเสร็จเร็วพอซื้อเสร็จนะคะ เราก็จะมานั่งทานกันที่ริมทะเลเลยนะ ขอโชว์หน้าตาซูชิที่ซื้อมาเช้าวันนี้นิดนึงนะคะ ทั้งหมดนี้ราคา สองพันหกร้อย เยนนะ ส่วนอันนี้เป็นเทมปุระกุ้งของคุณแม่นะคะ ชิ้นละ สามร้อย เยนค่ะ สังเกตจากสีหน้าได้นะคะ คือฟินมากจนเก็บอาการไม่อยู่เลย เปิดประสบการณ์นั่งกินซูชิรับลมชมวิวทะเลนะคะ ทานมื้อเช้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูของฝากของเมืองชิโมโนเซกิกันค่ะ ก็จะเจอของฝากที่เป็นรูปปลาปักเป้าเต็มไปหมดเลยนะคะ และอีกหนึ่งของฝากก็คือผลิตภัณฑ์จากส้ม ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดยามางูจิค่ะ ส่วนภาพที่ติดอยู่หน้ากล่องนี้นะคะ คือคาวาระโซบะ อาหารพื้นเมืองของชิโมโนเซกิค่ะ อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นอูนิโชยุนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานขนมหวานกันต่อนะคะ ที่นี่คือ Fruit Factory Kujira วันที่เราไปคือร้านเขาไม่เปิดให้เข้ามานั่งทานในร้านนะคะ มีขายเฉพาะ Take Away แต่ว่าโชคดีมากเลยที่ทางร้านเขาให้เราเข้าไปถ่ายรูปข้างในร้านได้ ก็เลยมีวิดีโอบรรยากาศน่ารักน่ารักในร้านมาฝากทุกคนนะคะ ต้องขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะคะ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เลยซื้อเป็นชูโร่ Take Away แทนนะ อันนี้คือเมนูชูโร่หน้าต่างๆนะคะ วันนี้เราสั่งเป็น Berry and Berry กับช็อกโกแลต banana ค่ะ ส่วนอันนี้คือเมนู Take Away อื่นๆนะคะ อันนี้คือไม่อวยเลยนะ จะบอกว่าร้านนี้ชูโร่เขาอร่อยมากๆ ใครที่มี plan จะมาตลาดปลา Karato นะคะ อยากให้ลองแวะมาชิมขนมที่ร้านนี้ดูนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับไปที่ฝั่งโมจิโกะกันแล้วนะ ตอนขากลับอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ ก็เลยลองมานั่งรับลมที่ดาดฟ้าเรือดูค่ะ นี่คือสะพานข้ามช่องแคบคันมงนะคะ เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเกาะคิวชูกับเกาะฮอนชูค่ะ กลับมาถึงฝั่งโมจิโกะตอนเวลาเกือบ สิบเอ็ด โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อเลย แลนด์มาร์คแรกของโมจิโกะนะคะ ก็คือสะพาน Blue Wing Moji นั่นเองค่ะ เป็นสะพานสำหรับคนเดินแต่ว่าจะเปิดขึ้นเวลาที่เรือจะแล่นผ่านนะคะ วันนี้ลมแรงเบอร์ไหนให้ทุกคนดูได้จากสภาพนะคะ สำหรับใครที่มาแล้วอยากจะมาดูสะพาน Blue Wing ตอนที่เปิดขึ้นนะคะ จะมี หก รอบต่อวันนะคะ เวลาตามนี้เลยค่ะ ซึ่งการเปิดปิดหนึ่งรอบจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ คลิปนี้ตอนที่ยืนถ่ายจริงๆ คือยืนถ่ายนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เรากดคูณ ยี่สิบ นะ มันก็เลยเร็วขึ้น ตึกนี้คืออดีตศุลกากรโมจินะคะ ตึกนี้เป็นหอสมุดมิตรภาพระหว่างประเทศค่ะ ส่วน Mojiko Retro Observatory Room จะตั้งอยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด ของตึกนี้ค่ะ ทางฝั่งซ้ายคือไคเคียวพลาซ่านะคะ ส่วนตึกสีส้มก็คือพรีเมียร์โฮเทลโมจิโกะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูของที่ไคเคียวพลาซ่ากันต่อนะคะ ที่นี่เป็นจุดช้อปปิ้งชิลๆริมอ่าวนะคะ ให้ feel โรแมนติกแล้วก็กลมกลืนกับความเป็นโมจิโกะเรโทรมากๆเลย และนี่ก็คือ Banana Man มาสคอตของโมจิโกะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูของฝากจากโมจิโกะกันนะคะ ของฝากอันดับหนึ่งจากโมจิโกะก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์จากกล้วยเลยค่ะ เพราะว่าในอดีตโมจิโกะเคยเป็นเมืองท่าที่นำเข้ากล้วยมากที่สุดในญี่ปุ่น อันนี้คือโดนัทอบรสกล้วยนะคะ และอีกหนึ่งของฝากจากโมจิโกะที่ถือว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองนี้เลยนะคะ ก็คือยากิคาเรหรือว่าข้าวแกงกะหรี่อบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแกงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะ อันนี้เป็นแกงกะหรี่ผักนะคะ อันนี้คือ original ค่ะ ส่วนอันนี้น่าจะผสมเมนไตโกะของฮากาตะนะคะ ของฝากจากญี่ปุ่นเขาทำแพ็กเกจน่ารักดีนะคะ น่าซื้อไปหมดทุกอย่างเลย อันนี้คือเค้กกล้วยหอมนะคะ มีทั้งแบบแพ็คเล็กแล้วก็แบบกล่องใหญ่เลย เดินดูของฝากเสร็จขอมาแวะคาเฟ่นั่งกินเค้กจิบชานิดนึงนะคะ เราสั่งเป็นสตรอเบอรี่โรลกับชากล้วยมาลองนะคะ จริงๆแล้วร้านนี้มีชาให้เลือกหลายแบบมากเลยนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นชากล้วยเพราะว่าไหนๆก็มาเมืองกล้วยแล้ว แล้วก็ปกติก็ไม่ค่อยเห็นชากล้วยที่ไหนด้วย ก็เลยขอลองสักหน่อย มื้อเที่ยงวันนี้เราจะมาชิมคาวาระโซบะกันนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ชั้นสองของไคเคียวพลาซ่านะคะ ร้านนี้เป็นร้านต้นตำรับของคาวาระโซบะเลยนะคะ ชื่อร้านว่าคาวาระโซบะทาคาเซะ ถ่ายเมนูมาให้ดูนะคะ เผื่อมีใครอยากจะมาลองทานร้านนี้เหมือนกันนะ อันนี้คือวิวจากที่ร้านนะคะ วิวดีมากเลย และนี่ก็คือเมนูคาวาระโซบะ อาหารพื้นเมืองของเมืองชิโมโนเซกิ เป็นฉะโซบะที่ถูกเสิร์ฟมาบนแผ่นกระเบื้องร้อนๆ ซึ่งเส้นโซบะของเขาจะผสมผงมัทฉะนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อวัว ไข่เส้น ต้นหอม หัวไชเท้าฝานผสมพริก เลมอน และสาหร่าย อันนี้เป็นเซตสำหรับหนึ่งคนนะคะ ราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เยนค่ะ วิธีทานก็คือคีบโซบะไปจุ่มในซึยุร้อนๆ แล้วก็ทานได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ลองทาน crispy โซบะนะคะ หรือว่าเส้นโซบะกรอบที่ถูกฉ่าอยู่บนแผ่นกระเบื้องร้อนๆจนได้ที่ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายขนมแล้วก็เครื่องดื่มจากกล้วยนะคะ เมนูก็จะมี banana smoothie banana blend soft banana baby castella นะคะ เราสั่ง banana soft serve ราดซอสสตรอเบอรี่นะคะ ราคาคนละ ห้าร้อยห้าสิบ เยนค่ะ พอกดสั่งเสร็จแล้วก็จะได้ตั๋วหน้าตาแบบนี้นะคะ
はい、ありがとうございます。こちらお控えです。少々お待ちください。
เรือลำนี้คือ Mojiko Retro Cruise นะคะ จะมีบริการคันมง boat tour เป็นทัวร์ล่องเรือชมอ่าวโมจิโกะ ใช้เวลาล่องเรือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ค่าล่องเรือคนละ แปดร้อย เยนค่ะ จะมีจุดขายตั๋วอยู่ที่หน้าไคเคียวพลาซ่าเลยนะคะ และอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็คือตึกสีส้มที่หัวมุมถนนตึกนี้เลยค่ะ ตึกสวยๆตึกนี้นะคะ ในอดีตเคยเป็นสำนักงานสาขาโมจิของบริษัทโอซาก้าโชเซน ซึ่งเป็นบริษัทขนส่งทางทะเลของญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันที่ชั้นหนึ่งของตึกนี้มีพิพิธภัณฑ์ศิลปะของคุณเซโซวาตาเซะ แล้วก็มีโมจิโกะดีไซน์เฮาส์ เป็นคาเฟ่ที่ให้มานั่งจิบกาแฟแบบชิลๆด้วย เราจะเดินไปเที่ยวกันต่อที่คิวชู Railway History Museum นะคะ ระหว่างทางก็จะผ่านตึกโอโมจิมิซุยคลับ ตึกนี้นะคะ ในอดีตเคยเป็นบ้านพักของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในช่วงที่เดินทางมาอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย และที่นี่ก็คือ Kyushu Railway History Museum นะคะ บอกเลยว่าใครที่ชอบรถไฟญี่ปุ่นนะห้ามพลาดที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่มีอาคารพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของรถไฟในคิวชู รวมถึงจัดแสดงขบวนรถไฟที่ถูกปลดระวางให้เราเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วย สำหรับค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ของผู้ใหญ่นะคะ คนละ สามร้อย เยนค่ะ แต่ว่าใครที่มี เจ อาร์ Pass หรือว่า Sugoca นะคะ จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือคนละ สองร้อยสี่สิบ เยนค่ะ
よんひゃくはちじゅうえん。はい。
ขบวนนี้นะคะ เป็นรถไฟหัวจักรไอน้ำตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองสอง เลยนะขบวนนี้เป็นรถไฟด่วนพิเศษนิชิรินในอดีตนะคะ รถไฟญี่ปุ่นเขาน่ารักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะตึกนี้คือตึกพิพิธภัณฑ์นะคะ ในอดีตอาคารนี้เคยเป็นสำนักงานหลักของบริษัทคิวชูเรลเวย์ด้วยนะชั้นสองจะมีโซนจัดแสดงตราหน้าหัวรถไฟในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็มีคอลเลกชันของที่เกี่ยวกับรถไฟในอดีตค่ะ ใครที่กำลังตามหาของสะสมเกี่ยวกับรถไฟในคิวชูนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีคอลเลกชันของสะสมเกี่ยวกับรถไฟเยอะมาก แล้วก็มีครบทุกขบวนเลยนะแล้วก็ยังมีตู้กดกาชาปองของสะสมคอลเลกชันเกี่ยวกับรถไฟด้วยสำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์การขับรถไฟนะคะ ที่นี่เขาก็มีรถไฟจิ๋วให้ทดลองขับได้ด้วยนะ หนึ่งขบวนนั่งได้สามคนนะคะ ในราคา สามร้อย เยนต่อคันต่อเที่ยวค่ะ วันนี้ก็เที่ยวโมจิโกะจนเย็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟกลับฮากาตะกันแล้วค่ะ อันนี้คือรถไฟโซนิกซีรีส์แปดแปดห้านะคะ ที่นั่งข้างในก็ค่อนข้างแคบกว่าซีรีส์แปดแปดสามนะ กลับมาถึงฮากาตะแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อที่คาแนลซิตี้ค่ะ สำหรับการเดินทางมาคาแนลซิตี้นะคะ ให้ขึ้น Canal City Line Bus ที่นิชิเทสึบัสฮากาตะ Station A มาลงที่ป้ายคาแนลซิตี้ใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ค่ารถเที่ยวละ หนึ่งร้อย เยนนะคะ หรือถ้าอยากขึ้นลงรถแบบสะดวกสะดวกก็สามารถแตะซูโกก้าได้เลยค่ะ
イーストビル前停車します。ドアが開いて先お立ちください。ありがとうございました。お待たせしました。
ร้านค้าต่างๆในห้างคาแนลซิตี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง สาม ทุ่ม ส่วนร้านอาหารจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง ห้า ทุ่มนะคะ สำหรับใครที่อยากมาดูโชว์น้ำพุที่คาแนลซิตี้นะคะ แนะนำว่าให้ไปเช็คตารางเวลาการแสดงได้ที่เว็บของคาแนลซิตี้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็เที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปไหว้พระนอนองค์ใหญ่ที่วัดนันโซอิน และเที่ยวศาลเจ้ารอบๆฟุกุโอกะกันค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ